ทารกคลอดก่อนกำหนดในโรงพยาบาลกาซามากกว่า สามสิบ คนนั้นได้รับการอพยพออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ ก่อนที่จะถูกเคลื่อนย้ายไปยังอียิปต์ในวันนี้ท่ามกลางสงครามที่ดำเนินการมาเกิน หก สัปดาห์แล้วค่ะ แพทย์และพยาบาลช่วยกันดูแลทารกคลอดก่อนกำหนด สามสิบเอ็ด คนภายในหน่วยพยาบาลบริเวณราฟา หลังจากทารกเหล่านี้ได้รับการอพยพออกมาจากโรงพยาบาลอัลชีฟาในกาซาท่ามกลางสงครามที่ยังคงดำเนินอยู่ต่อเนื่อง ด้านผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์ระบุว่าทารกทั้งหมดจะถูกพาไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลในอียิปต์ในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น และจนถึงขณะนี้มีทารกคลอดก่อนกำหนดในโรงพยาบาลอัลชีฟาเสียชีวิตไปแล้ว แปด คน เนื่องจากว่าขาดแคลนพลังงานและเวชภัณฑ์ นอกจากนี้นะคะแม้แต่น้ำที่จะนำมาทำเครื่องดื่มให้ทารกอย่างปนเปื้อน ส่งผลให้อาเจียนท้องร่วงและน้ำหนักลด ซึ่งบางส่วนอาการสาหัสค่ะ และมีทารกหนึ่งคนนั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ขณะที่ผู้ป่วยเจ้าหน้าที่และก็ผู้พลัดถิ่นอีกหลายร้อยคน ซึ่งพักอยู่ในศูนย์พักพิงในโรงพยาบาล ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขปาเลสไตน์ระบุว่า พวกเขาถูกกองกำลังอิสราเอลนั้นขับไล่อย่างไร้มนุษยธรรม แต่ทหารระบุว่าการอพยพดังกล่าวนั้นเป็นไปตามความสมัครใจค่ะ